พี่น้อง อันนี้อีหยังนี่ มาหยังก่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาพระเอกเนาะ
โอ้ปนัดดาใส่อันนี้ทัดหูคือจังอันนั้นแต่ว่าคือหยัง
เอาไปสารเพลินเอาเรื่องถอดออก
นี่ลายเมียบอกว่า
คือเออคือเมียผมบอก
ไม่อยากนำ เพื่อนเล่น
หัวปลาบ้าใบ
โอ้
ไม่ไม่แม่นตัวฟังผู้หญิงตัวนี้
ใครต่อใช่
ไม่แม่นตัวละ
ถือเลี้ยงเนาะป้าป้าไปจังไงจะมาสวย
เออเป็นภาษา
อีหยังวะ
หัวปลาบ้า
พ่อแมนมึงลองมา
ใบ
บ่
ถือพอมึงเป็นพระถังซ้ำจัง
บ่ บ่ภาษาไงถอดคาดหรือบ่ถอดแถวน้ำออกกัน
อย่างไรจะมาสู่อาย
อย่างไรอย่างไร
อย่างไร
แพ้เพียงร่างกาย หัวใจไม่แพ้หรอกนะ
ที่มันอยากหยอกเขาเนาะโอ้
เฮ้ยผมพูดเลยเนาะ
โอ้
ไปโทษกิโมจะของคุณ
ไปเต้นไล่ดีๆนะสุดฝากหน่อยยิบแดงขั้วออกเลยโอ
ไอ้ฟ้าอยู่สิ่งไหนเด้อ
้
ผมตามผู้ที่ยังอยากเราโคตรปูดอยู่
มาใส่
จะตีจะตี
คันฉันคันฉันใส่คันฉันใส่สูทแล้วมันเสียน
ตีเนี่ยมันผู้ให้คือกันน้ำไอ้มันน่ะนะบักนี่ ซุ่มหนาเลี่ยมซุ่มหนากระปิดมาว่านะว่ากูก็บอกกามัน
โอ้แต่มันผมใส่สีแดงอีกเลย
อันว่าไอ้ไอ้ไอ้น้องไอ้นุ่งอ่ะนะ
มันนั่นกระแดงสู้เอา
แดงเบิดเลย
อันนั้นกระแดง
มีเตะฝ่า
ถอดเลยเด้
เออ คือว่ามาใส่สีแดงคือกันเนี่ยสันไปใส่สีแดงไป
บอเตอร์ร้านผมใส่ชุดนี้พอดีผมสีข้านเปลี่ยน
มันเปียก
มันบ่เซินนั่น
บ่เปียกดิ
มันบ่เซิน
มัน
ฮะ
ตลก
คือเปียกว่ะ
เปลี่ยนหน่อยนึง
ฉันเปียกบักครั้งเลยเปียกเบิดชุดเลย
มันบ่เซินตลกผู้หน้าตาดีอยังกูเนี่ยติ
ฉันเปียกเบิดชุดเลย
มันบ่เซินตลกจังหน้าอันผู้หน้าตาดีอยังกูเนี่ยติ
ฮะ
ไปเหรอ
เอาเอ็ดดี้ผิดตัวปากแล้ว
ยัง ยัง
เพิ่นบ่รับเชิญตลกเอ็ดเอ่อตลกผู้หน้าตาดีอยังเอ็ดดี้อยู่นี่ติ
โอ้ยตลกซื้อโลโล เขาหูจักดอกค่ะ
โอ้ยอีซื้ออันบ่รู้
เวลา
กุย
เอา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 คุยใช้เขาซักตลอดปี
สำเนียงไหมกุย
ปีนึง
ถ้าดอกไม้แดงแท้
เอียง
ถ้าดอกไม้แดงแท้
ไหวสารเพลินเนาะ
ใช่ไหมอันมีปล่อยผมนะมู
เอาอันจะไหนก็หามเขามากินเท่ากันเถอะเจ้าภาพ มันสิเป็นลมตายข้างนั้น
เอาเพิ่น เพิ่นสร้างอยู่
ว่าเตียสวัสดีครับ
อ่านแล้วสร้างไม่อยู่
พ่อว่าลงแล้วจะกิน
อ๋อไม่ได้
แม่นพ่อนั่นบ่ครับแม่นพ่อเจ้าของร้านบ่ครับ
ไปบ่แล้ว
ที่โอ้
พี่พลพนักงานต้อนรับเห็นบ่นี่
ที่
เออ
เพื่อนบ่ตาเขามีป้ายซื้อ
เอาขอยก็ โอ้จักแล้ว
เออ
ห้าเจ้าอันผู้จัดการเพิ่นใส่ป้ายบอกนำเด้เนาะผู้จัดการหรือว่าผู้เจ้าของ
เอา เอาเขาก็ใส่ป้ายคือกัน
ที่
แม่นไว้
ฮะแม่น
แม่นบ่หันเอาใส่ป้ายเบิด
เดี๋ยวอัน
พนักงานร้านเขาต้องใส่ป้ายหมดเลย
อันพ่อผู้อันชื่อว่าหนองเราอยู่นี่บ่ครับ
บ่ไปรถแห่
เด้โอ้วันนี้เพิ่นให้ผู้เจ้าดูแลท่าบ่
ก็จะไปจ้างพนักงานให้หยัง
บ่แม่นหยังดอกเรารู้จักกันซั่นดอกเรารู้จักกันกับแม่ข่อยซั่นดอกว่าเราบ่จักข่อยดอก
ผู้ใดน่ะผู้ใดถามน่ะเนี่ย
ภูมิใจนำเสนอ
จะมาภูมิใจรับเสนอกระดอกกระเดียละเถอะ
โตจะจำอ้ายบ่ได้
ฮะ
โตจะจำอ้ายบ่ได้
นั่นว่าคุณคุณ
เฮ้ยจำบ่ได้ครับ
เขาเคยมานี่บ่
จำบ่ได้แล้ว
เอ้า
เออบักแอดีมึงจำเราไหม
อ้าวจำได้บ่
แต่บางคนไทยบ้านเดียวกันกับมึงติ
เอาเจ้าอยู่จังหวัดใดผู้ใด
ก็ปีแรกก็ไปออดิชั่นอยู่แม่
ฮะ
เอาวะ
แม่สิเปิดปีแรกน่ะก็ยังไปอยู่
นั่น
ก็รุ่นไอ้โยนนี่
ฉันมาบ่ไปประทันเธอเด้อ
โอ้ที่จะไปนำไอโยบ่
เออ
เอาบัดนี้เจ้าคือใส่
โอ้ยสัมพอเพิ่นหุ่นคือกันเนาะหน้าตาคล้ายๆกันให้
เอากับอัน กับพานกับไอโยสองคนอายุหลายกว่าหมู่
เอาบัดนี้เจ้าคือยังงั้นบ่ไปที่นี่
โอ้มันก็ธุระหลายก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่า
มันมีไอ้วัดแล้วก็พระโยแล้วก็เจ้าติแม่นบ่
แม่น เออก็นี่ล่ะ
อืม
ก็ยังจำได้อยู่
นะอันนี้พี่พลพี่พล
เนาะพี่คนนะครับ
พี่น้องจื้อได้ปะคะนี่สมัครตั้งแต่ปีเลย
มาได้แค่เพิ่นมาเป็นอันพนักงานต้อนรับอยู่พี่นะครับพี่น้อง
มาอยู่ปีละ
ครับ
ธุระหลายภาระหลายค่ะพี่น้องค่ะ
ก็เลยบ่ได้ไปนำครับ
เอ่อปีหน้าฟ้าไม่ฮะเทียเราอยากไปอยู่น้ำค่ะ
อยู่ดีมีแฮง
เออ
พี่ดีมีแฮง
ดีแล้วเนาะ
ให้เราจะให้กัน
บ่หยอกซื่อๆเด้อครับไอ้
มันมุมมองมุมรูมุมรูอยู่ให้กันได
โอ้พามา
ดูสิ ฉันตั้งโกนี่
ให้เฮ็ดให้บ่เดี๋ยวนี้แม่คือเฮ็ด
หน้ากลมมากเลย
เออฝากเน่าๆได้ไหมอะ
แม่
อะไร
มึงผู้ให้จังซี่มึงกินข้าวแซ่บบ่
เอามึงเขียวดำมึงฉี่มึงเคยปากแตกวะ
ถ้าหมดสิ่งใช่ไหม
มาเขาให้ฮู้ได้
บ่ต้อง
อ้วน
เอามึงเอา โอ้อันนี้กัดไว้อันเขาใส่อันนั้นเนาะ
แต่มันจ่อยมันโอ้ยน่ะบ่มีชิ้นมีหนัง
ไอ้กอปะนี่
วันนี้อ้วนคือเธอ
บ่มีแนว
ขออยู่พี่
เป็นตากินตาแซ่บ
อ๋อแต่ละ
บ่เสียมันใส่หัดเข็มขัดหักเลย
ขอบคุณครับ
เอานี้เข้าไปหน่อยเอาเนี่ย
เสียเจ้าเสีย
เอาเจ้าเรือไปใช่ล่ะ
เอามานี่มานี่
คือข่อยห่างท้องมาตั้งแต่วันเมื่อวานนี้ไอ้
อันเขาให้กินเฉพาะศิลปิน
ไม่ไม่กินละนี่ เอากูศิลปินด้วยกันตัว
เขาหามาไว้ให้ศิล
เธอเป็นแค่ผู้
เธอ เธอมานำก้นเฉยๆ เธอไม่ เธอไม่ได้นะ
ผู้ติดตาม
คนขับคนขับรถ คนติดตามคนขับรถเขาก็มีท้องมีปากเหมือนกัน
ไม่ค่ะ ไม่ได้มีรายชื่อ
เขาฟิกมาแล้ว
เออเขาฟิกมาแล้ว
จานก็สิบสองใบ
เออจานสิบสองใบ
เออป้าเฮา
บวกมาสิบสองใบ
เบลอยู่แถวละเบลไปหากินก๋วยเตี๋ยวทางนอกเฮาอำอันที่เว้าจังซี่น่ะเหตุผลมา
เออ
มุกเจ้าอยากกินมุกเจ้าต้องไปเปิดโต๊ะทั้งหนาเลยตัว
หมอ
เออ แมนใช่มูเธอต้องไปเปิดตัวข้างหน้า
เฮ้ยว่ามุตุเป็นเป็นผู้รับส้มสุบ่
แมน
โอ้
มูเธอนี่
ใช้ VDI เนี่ย
ฉันบอกหยาบๆกันเลยว่าหยาบกันคนนอกนี่เนี่ยคนนอก
ฉันฉันเป็นนัก
คนนอก
ใช้ VDI เนี่ยเปลี่ยนเลยนะเนี่ย
คนนอกสายตาพร้อมใช่ไหมเนี่ย
แม่นบ่ไปไปเปิดโต๊ะสู
ไปไปเปิด
ไปเปิดโต๊ะนั่งกินข้าวแต่เฮานี่
ได้ได้ไปซื้อลูกลูกชิ้นอยู่ทางเขาเลย
เอาไปนั่งกินไว้ติเดี๋ยวมึงจะไปหาครัวหอนั่งกินเพิ่นออกมาบอกอันนี้แหละไปหาครัวหอนั่งกินเพิ่น
สู้เอาคือ มึงเอาคือมันเป็นหมาแท้
บ่แม่นคนนี่ล่ะมึงเห็นบ่งานเฮียนอันงานเฮียนงานมันนี่มักไปหาหอนั่งกินเขาดิ
บ่เห็นไหม
บ่บ่ได้ลองน้ำเขาได้ย่างไปหาครัวแล้วหอนั่งกินเขาได้หยังมากิน
นั่นสียิบอันนั้นแม่ยายอันนั้นห้องใส่ก่อนขอยเลือดเลียนออกมาก่อน
เดี๋ยว
เออเพิ่นหาแนวกินมาอยู่พอดีละหมูตู่สิเป็นผู้นำเฝ้าแนวกินทา
นั่นแล้ว โอ้ ยเฝ้ากับเฝ้าคักเฝ้าโพดเฝ้าโพ
ให้อันหมูตู่หมูสุภาพไปร้องเพลงเลยหมูตู่สิเฝ้าแนวกินทาอยู่นี่วันถั่วให้เขาอีก
เดี๋ยวหมามันเรียนมา
เฮาสิเฝ้าแนวกินไว้ทาเธอ
พิซซ่า
โอ้ย บักโด มึงยางไม่ยังก่อว่าหนี่ทำแม่
ขี้โพก็อยากโซ่เนาะ
หนี่แม่ ชีโพโพก็อยากโซ่หนี้นี้เห็นเหล่านี้
มี มีขี้โพก็อยากโซ่นี่หุ่นดีๆมีซิกแพคที่แอดอยู่ว่าไป
เห็นไหม ไปอันตัดชุดจังซี่แม่อันโดมันจังบ่อันนั่นหลายว่า
ไม่เห็นไม่สบายเลยสองพี่เหลียงเราเลยสิ
โอ้ยคลิปนี้ว่าอยากเอาลงเด้ยันไม่ตะเห็นไม่แตะที่ใจแตก
มันจังบ่อันมันจังบ่อันนั่นอันมันเป็นคนๆจังซั่นมันนั่น
เอาสินมาเลยไม่ใช่สิ
เออ นั่นล่ะ
ให้ให้สินมา
เออ สิเฝ้าแล้ว
ปลาดาสินมา
มันห้องสองส่วง
มาจังไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยืม
ย่างมา
ไปต่อ
อืมยืมยืมไปเนี่ย
ไม่เก่งเถี่ย มุตูไปจอดร้านแก้วฮ้อนพุ่นไหม อันมันเขียนมาข้างๆแคนอีสานพะนะบ่
มึงมื่นตาอ่านซื้อร้านติ
GPS บอกว่าเลี้ยวซ้าย เอาเอามันบ่ทันฮอดพี่ถ้ามันบอกมุตูเดียววางไฟแดงอันแคนอีสานมันแก้วฮ้อนแล้วแก้วฮ้อนนั่นน่ะกูบ่จื้อได้จำได้ เพราะว่ากูเคยมาร้องเพลงอัน
โอ้ยนั่นนี่ สโมุกได้ไงสโมุก
ไสเนี่ย
อืม
เออ แล้วไป
บอกอิหยังกะให้มันเก่งใจกองเก่งใจกล้องแน่เด้อ
เคยเคย เอา เอาก็เว้ามาทำความดีไหม ปีน้ำท่วมอุบลนั่นน่ะ
โอ้วันพอ
อืม
เฮาอั่นกับอั่นพ่อใหญ่ลุงฟ้ากุลาไชยกับแม่ใหญ่แดงกับอั่นพ่อใหญ่อั่นอิหยังสมานวรัญชัย
แดงพันไว้น่ะบอก
บ่
เนี่ย
ยายจิตรกรนะ
อืมโอ้
ยายแดงยายแดงแสดงหนังแม่ไทบ้านแม่
โอ้
เลาอั่นเพิ่นเพิ่นมาอั่นการกุศลมาร้องเพลงนี่เฮามาฝึกงานอยู่สมุทรปราการพอดีปีนั้นเฮาก็มีกลุ่มมีอั่นเฟซมีไลน์คุยเคยกันคุยกันงานกันน่ะนะไปถ่ายหนังถ่ายหยังเสร็จแล้วก็เลยโทรมาหาอั่นหมู่แม่สิมาร้องเพลงนี่มันบ้างบ่ล่ะมาซอยกันเด้อพะนะว่าอะก็เลยมา
โอ๊ย ไปเงา
มาจากสมุทรปราการมานี่น่ะ
เป็นไงบัด
มาร้องเพลงมาเล่นเนี่ยโอ้ยคนแตกยาบๆอยู่เนาะ
เป่าแล้วแล้วปิดคลิปไปน้ำเนี่ย
ติพอเสียมาที่ไป
อู้เดี๋ยวว่าเจ้ากว้างขวางเติบนั่น
ว้ายไอ้คนบ่ธรรมดานี่ล่ะ
แต่ว่าคนแจกเพิ่นๆนี่คนแห่เอาเงินมาให้บริจาค
บอกว่าคนยางซื้อร้านค้า
บ่คน โอ้ ให้กูเล่นซะก่อนมึงอย่ามาเล่นบักนี้เออ
เด้
เอาไปลองอย่าง
หึ
เอาไอ้แค่บางชั้น
เอามา
เอายี่ห้อใด
เอาอันนั้นแหม่เอาอันข้าวเจ้าแหม่
นี่
เขาเจ้า
ข้าวเจ้ากินกับโซดต้มตีนไก่แม่ก็คืออยาก
อีพ่อวันลงตีสาม
อันนี้เดี๋ยวนี้ไอ้ก็เลยคิดอยากซั่นนี่เออข้าวต้มแหม่เอออันข้าวเจ้ากับต้มตีนไก่แหม
ว่ากันกินอะไร
คลิปนี้เก็บพี่น้องครับสวัสดีครับ
โอ้ยบ่กินเหล้าเด้ศิลปินซุมนี่ศิลปินนั่นเพชรลำเพลินเขาบ่กินเหล้าดอก เขาอาบเอาพุ่น
จะฟ้องอะไรไปครูเลย
โอ้ยสีกปากนะคะสีกสีกปากนะคะ ฉันไม่นั่นนะคะ
สีลง
กินเสียฉันไม่ได้กินนะคะมานี่ก็ดูมานี่ดู
ปิดคลิปให้เขาแหม่ปิดคลิปให้เขาเถอะ
มานั่งนี่ก็ดู เอาสำหรับคลิปนี้กับพ่อไปซ้ำนี้มื้อนี้มาพอกันอยู่ร้านนั้น
นี่
ศิลปินอีสาน
นี่
พัทยา
นี่
นะครับ พี่น้องอัน
นี่
สองคนนี่บ่ได้มาบ่ได้มารับเชิญน้ำเขาดอก เขาจะบ่เชิญดอกพี่น้องร้องเสียงพ่อเปเปนี่นะครับ
เฮ้ยเบิดวงมีแต่เฮาสองคนเหรอพี่เสียงดีกว่า
ว่าเดินเป็นปูสาครับเลย
นั่นแหละครับบ้านนี้ก็ได้พาพระเอกกัน
หมู่
เขาเจ้ามาลองมาหยังกับพอขับรถน้ำกันมาน้ำกันนะนะครับ พี่น้องเออบ้านนี้แต่ว่าซุมีก็ได้สิมากินข้าวทานะนะครับ พี่น้องให้ซุมีเขาไปร้องเพลงกะว่าจงเงียนจงเหลียไว้ก็ยังค่อยตากิน
ว้ายมา กินไม่ได้ยังมา
ฮะบ่ได้ก็สร้างกูนั่งเฝ้าอยู่นี่เขาต้องกูได้กินแน่นอนเออ
เออเพราะว่าผมนี่ผมรีบบอกว่านะครับงานผมมันเนี่ยมายืนยืนเสาเด้อ
ก็สร้างกูซื้อกินเอาก็ได้กูวางสิมันอีกจะ
ซื้อหยังซื้อหยังซื้อซื้อหยัง
ซื้อครับเขาร้านเพิ่นนี่แหละมันอีกจานละแสนบ่เดี๋ยวนี้เออ กูขากูจำหน้ามันซื้อกินกันได้ดอกกันกันอยากไหมเมื่อมึงเสียปอดปะไดว่าตัวเอาสำหรับคลิปนี้พอไปซ้ำนี้ไปพอกันคลิปหน้าทางช่องเอดีเอ้ยบ่แม่น
โอ้แม่น
กูละกูหลง
ซ่องแม่วิภา
ช่องเมวิภา
ก็ต้องฝากช่อง
สาวแหล่ขี่ก้อน
นะครับ
ผมเด้
ใหญ่ครับ
เออสาวแหล่กี่ก้อนใหญ่นะครับไปซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
นะครับพี่น้องก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับปลาแห้งแถมข้าวสารครับ
ปลาแห้ง
ของพระเอกเต้ครับ
ของพระเอกเต้
นี่มา
นางกินง่ายพูด
ตอนนี้ออเดอร์มีเหลือสี่ห่อครับ ตอนนี้
อันนี้พระเอกเต้แถมข้าวสารครับ วันนี้เอดีมีโปรโมชั่นช่วงเทศกาลสิปีใหม่ปลาแห่งรุ่นท่องครับพี่น้อง รุ่นท่องสีบาท
เอาบ่ บ่แถมคู่เด้อจูปีใหม่
เอ้า
บ่
กูไม่ได้แหกขายของเนี่ยนี่อหย่างนี่
เอาว่าขายกับสร้างแต่แล้ว
อ้
เอ้ยเอ้ยถามพ
มัน
าว
ระเอกเล็กเพิ่นถามนี่
จะได้จะได้จ่ายค่าโฆษณาเลยครับ
เออ
ช่องไม่มีค่าเลยครับ
บัดนี้ กระสร้างครับ
ใส่จ่ายค่าโฆษณาครับผม
เอามึงบอกกูเป็นผู้เว้าเนาะ
ฉันบอกให้เธอปิดคลิปครับ ฉันไม่ได้บอกให้เธอขายของครับคันคุณโฆษณาลงช่องฉันปุ๊บอะคุณต้องจ่ายค่าโฆษณาครับผม
แจ้งไงครับมันเปิดไล่เปิดสายอะไรมันได้ไหม
นี่เฮาบ่ต้องเว้า
เปิดได้แล้วค่ะ
ใช่บันทึก
โอ้เปิดได้แล้ว
เดี๋ยวนี้
แล้วลบดิ
โอ้เปิดได้แล้วได้เงินแล้วความวัดหนึ่งว่าจ่ายเขาเด้อ
ลบเลยลบคลิปลบลบเขาต้องลงเขาลบ
อันคันเป็นเป็นเป็นถุงปลาแห้งสิเหลือพี่น้องเก็บไว้
ขายต่อเฉยอะ
เก็บไว้แล้วพี่น้องเอามารุ่นทองคำ
โอ้จะมันมึง จะมันมึงหนาหยาหนา
นะครับ
น้ำหนักเท่าไหร่บ่เนี่ย
มึนเนาะ
น้ำหนักอ่าสิบบาทนะครับ
มีแบงค์ขายเป็นโตปะ
เป็นตัวบ่ได้ขายครับพระเอกเล็กนี่เอ่อรู้สึกว่าจะเอ่อกวนๆจักหน่อยนะครับ พี่น้อง
อยากกินตัวเดียวเนี่ย
เออ
แบงค์ขายเป็นโต
พี่น้องก็อย่าลืมครับ เดี๋ยวก็มีปลาแห้งมี
คือก่อนสินี่คือต้องเลี้ยวหาห้องน้ำให้เขาด้วย
ปลาสมน้ำครับ
เอานี่นี่ซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละซ้ำเเอาสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอ้ย